ทีมงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์และวอริกพบว่าโปรตีนที่เรียกว่าโอโวครีดิดีนหรือตัวย่อ โอ ซี สิบเจ็ด เป็นสิ่งจำเป็นในการเริ่มต้นและเร่งขบวนการตกผลึกของเปลือกไข่ให้แข็งเพื่อใช้เป็นบ้านของลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆที่จะค่อยๆพัฒนาจากไข่แดงและไข่ขาวและไอ้เจ้าโปรตีน โอ ซี สิบเจ็ด นี่แหละค่ะก็พบในรังไข่ของไก่เท่านั้นจากการค้นพบนี้เองทีมงานจึงสรุปว่าไก่เกิดก่อนเพราะว่าต้องมีแม่ไก่ที่มีโปรตีน โอ ซี สิบเจ็ด ในรังไข่ก่อนแม่ไก่ถึงจะออกไข่ได้ ฟังมาถึงตรงนี้เริ่มสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะแล้วเจ้าแม่ไก่เนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากไข่อย่างเดียวหรอกหรอแล้วต้นตระกูลของไก่มันเกิดมาจากอะไรล่ะค่ะเรามีคำตอบไก่ก็เป็นสัตว์ปีกประเภทนกนะคะต้นตระกูลมาจากสัตว์เลื้อยคลานละอุ้ยน่าตกใจใช่ไหมคะอย่าเพิ่งขมวดคิ้วแล้วบอกว่ามั่วนะจ๊ะเรามีหลักฐานจ้าจากซากดึกดำบรรพ์ของนกชนิดแรกในโลกที่แคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมันเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ซากดังกล่าวมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีมีลักษณะกึ่งนกกึ่งสัตว์เลื้อยคลานก็คือมีปากมีฟันแล้วก็มีเล็บยื่นออกมาจากปลายปีกแล้วก็มีกระดูกหางยาวซึ่งเป็นลักษณะของสัตว์เลื้อยคลานในขณะเดียวกันก็มีขนปกคลุมลำตัวเช่นเดียวกับนกในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เรียกซากนี้ว่าอาร์คีออปเทริกก็ถ้าเป็นภาษาเยอรมันนะคะก็จะเรียกว่า Urvogel แปลว่านกต้นกำเนิดหรือนกชนิดแรกเป็นสกุลของไดโนเสาร์เทอโรพอดซึ่งก็เป็นญาติใกล้ชิดกับนกได้พัฒนาการสืบทอดต่อกันมามีชีวิตอยู่ในช่วงปลายของยุคจูราสสิกหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีมาแล้วก็วันเวลาก็ผ่านพ้นไปนะคะจนกระทั่งกลายเป็นนกที่มีขนาดแล้วก็รูปร่างสีรวมถึงอุปนิสัยที่แตกต่างกันออกไปกว่า เก้าพัน ชนิดเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้ไก่ก็นับได้ว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ เนื่องด้วยไก่เนี่ยก็เป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของประเทศ โดยมีมูลค่าการส่งออกไม่ต่ำกว่าปีละหลายร้อยล้านบาทเลยทีเดียว จนสามารถทำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีติดอันดับได้เลยนะจ๊ะ